สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมมาตัดเอาหยวกกล้วยพี่น้องครับ ไปหมกใส่ไก่ มาตัดหยวกกล้วยไปหมกใส่ไก่แซ่บๆกินนำกันครับ สู่พี่น้องกินนำกันนั่นแหละครับ พี่น้องครับ ตัดเอาหยวกกล้วยครับ ปึ๊บ เห็นไหมนะ เห็นไหม พี่น้องครับ หยวกกล้วย ผมจะเอาไปหมกใส่ไก่พี่น้องครับ หมกใส่ไก่ โอ้ คือคมทางหม่องนี้นะ บาดมือผมเลยครับพี่น้องครับ คมๆหม่องนี้ โอ้ คมฮอดพีโรด คมๆครับ คมฮอดสันพีโรดเนาะ ตายนั่นแหละ เลียดออกเลยพี่น้องครับ เลียดเลยพี่น้อง ได้จักสองหมกก็พอแล้วพี่น้องครับ สู่พี่น้องกินนำกันครับ หมกหยวกกล้วยแซ่บๆกันครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้องครับ หยวกกล้วย โอ้ คมๆพี่น้อง นี่คมๆ โอ้ พี่น้องครับ หยวกกล้วยอ่อนดีๆพี่น้องครับ อ่อนดีๆหยวกกล้วย พี่น้องครับ นี่ครับ เอามา เอ้ย สอง สาม สี่ ห้า หก หกท่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวเราหก ครับ เดี๋ยวพี่น้องครับ นี่ครับ หยวกกล้วยพี่น้องครับ ตัวนี้นะ คลิปนี้ก็กินหมกหยวกกล้วยนำกันเด้อครับพี่น้องครับ แซ่บๆ ครับ หมกหยวกกล้วยแบบบ้านๆ แบบอีสานบ้านเฮาครับ อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา นำกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ่าวกำธรสวัสดีครับ